สวัสดีครับ ส่งงานครับจากเครื่องปิดฝาขวด แบรนด์กัปตันครับ เอ่อจริงๆสามตัวนี้ผมนัดกับลูกค้าว่าจะส่งงานวันนี้นะครับ แต่พอดีผมติดภารกิจเร่งด่วนครับวันนี้ก็คือไป service เครื่องกรองน้ำใช้ให้พี่แถวบ้านครับ ถามว่าทำไมถึงลัดคิวพอดีว่าที่บ้านเขามีเด็กอ่อนนะครับเด็กเพิ่งเกิด แล้วก็น้ำอาบแล้ว เด็กมันเป็นผื่นคันนะครับผมก็เลยสงสารเด็กก็เลยไป ทำให้เขาก่อน อันนี้ผมหวังว่าลูกค้า ทั้งเจ้าของเครื่องทั้งสามตัวนี้คงคงจะเข้าใจผมนะครับ ก็คือใจเขาใจเราครับสงสารเด็กมันครับ แล้วก็ขอโทษด้วยครับ นี่ครับชุดตัวนี้ ดูแลหลังการขาย จังหวัดสระบุรีตัวนี้ครับดูแลหลังการขายครับ อาการตอนมาก็คือเครื่องกดสวิตช์แล้วเครื่องไม่ทำงานครับแก้ไขเรียบร้อยครับ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ซ่อมได้ซ่อมฟรีตลอดชาติครับ แล้วก็พี่เกซื้อเครื่องไฟฟ้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ เนี่ยครับสองชุดนี้สระบุรีนะครับ แล้วก็ตัวนี้รุ่นไร้สาย อ่า number ห้าเก้าศูนย์ จังหวัดนครราชสีมาครับ ก่อนส่งนะครับเหมือนเดิมผม test กับงานจริงอย่างนี้ทุกชุด ใช้งานไม่ได้ผมรับคืน test อย่างนี้ทุกตัวครับสำหรับรุ่นไร้สายผมขายอยู่ชุดหนึ่งสี่พันนะครับมีแบตเตอรี่สองก้อนประกันทุกกรณีส่งฟรี สนใจทักมาครับ ขวาใหม่นะครับ ขวาใหม่ทุกขวดนะครับ ตัวนี้ดูแลหลังการขายครับงานส้มกับงานร่ม ไม่ต้องกระแทกนะครับแต่เบาๆก็สนิทครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะกระเด็นออกมาครับ ตัวนี้ลูกค้าเก่าครับพร้อมดูแลหลังการขายจะซื้อเพิ่มครับ นี่ครับ ไม่ต้องกระแทกนะครับ อันนี้ลูกค้าใหม่ครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ฝาใหม่นะครับ นี่ครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สนใจทักมาครับ สวัสดีครับ